สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเรานะครับ M and M INTER วันนี้เนี่ยผมจะพาไปรู้จักกับตัว Steel Grit นะครับ ซึ่งเป็นวัสดุที่ใช้งานกันอย่างแพร่หลายนะครับ ในอุตสาหกรรมการพ่นทราย โดยเฉพาะงานที่ต้องการความแข็งแล้วก็ความทนทานที่สูงมากๆครับ เพราะว่าตัว Steel Grit เนี่ยนะครับทำมาจากเหล็กคุณภาพสูงนะครับทำให้มีความแข็งแล้วก็ความทนทานในระดับที่ยอดเยี่ยมเลยครับ ในด้านของความคมเองเนี่ยก็ไม่เป็นสองรองใครเลยครับ ด้วยความคมของ Steel Grit เนี่ยทำให้ตอบโจทย์ในงานเกี่ยวกับการทำความสะอาดหรือว่างานการขัดสนิมได้ดีเลยทีเดียวครับ ด้วยความแข็งและความคมระดับนี้เนี่ยการเลือกใช้ Steel Grit ก็ต้องดูชิ้นงานของเรานะครับ ต้องเลือกให้เหมาะกับชิ้นงาน แล้วก็ตัว Steel Grit เนี่ยเราก็มีไซส์นะครับผมที่หลากหลายหลายไซส์หลายขนาดให้เลือกใช้งานครับ มั่นใจในคุณภาพไว้ใจเราครับ M and M INTER